บุญกุศลเท่านั้นที่จะแก้ไข ให้พ้นภัยได้ ฉะนั้นบุญกุศลนี่สำคัญที่สุด เลยเฉพาะบุญกุศลแห่งความกตัญญูรู้คุณ ของพ่อแม่ ของฟ้าดิน ของพระแม่ธรณี แม่แผ่นดิน ลงมาถึง ผู้มีพระคุณ นะ ผู้เป็น คนเฒ่า ที่เราต้องเอื้อเฟื้อ ดูแล สิ่งต่างๆนี่เป็นการกตัญญูกตเวที มันทำ ตรงนี้จะเป็นบุญกุศลที่จะช่วยให้เราพ้นภัยได้ จำคำนี้เหอะไม่มีอย่างอื่นที่จะช่วยเราพ้นภัยได้เท่ากับ ตั้งใจ ทำบุญกุศล นะ ประพฤติดี นะปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ให้เต็มกำลัง ยังประโยชน์ ต่อผู้อื่น แต่ตนเอง ชีวิตคุณจะพ้นภัย มีความสุข สันติสุข ก็ วันนี้วันที่สิบหก แต่ว่าเป็นวันเกิดของอากง อากงก็คิดถึงแม่คิดถึงพ่อแต่วันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว แน่แต่สื่อ แต่ทุกคนเวนี้ยังมีอยู่ก็ไปทำดีเหอะ เรื่องที่ ขัดกันกันบ้างอะไรก็ให้อภัยกันเถอะ อย่ามาถึงไม่มีโอกาสแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ คนเราต้องเอื้อ เอื้อก็คือจาคะจาคะคืออภัย ไม่ใช่เอาแต่ถือเดียวเป็น แสวงใครถูกใครผิดยุติธรรมของมันบ้าบอ คุณต้องยุติธรรม ต้องอภัยในธรรม นะ นั่นแหละครอบครัวถึงจะมีสันติสุข ครอบครัวถึงจะมีความสุขที่แท้จริง ไม่เช่นนั้นนะเป็นความสุขที่ปลอม ปลก เอาแต่ว่าใครถูกใครผิดใครเก่งใครไม่เก่ง นั้น ชีวิตมีแต่ทุกข์ จงจำไว้ กตัญญู ให้อภัยซึ่งกันและกันในหมู่พี่น้อง ในหมู่ญาติ ในหมู่สังคม ถึงขนาดในหมู่ประเทศ ทั้งโลกก็จะสันติสุข ถ้าหากขาดตัวนี้แล้ว <laughs> มีกี่สารมันก็ไม่มีความสันติสุข ชีวิต นะ ครอบครัว ประเทศ โลกมีแต่ความวุ่นวายชิบหายปั่นป่วนปีหมด ฉะนั้น ถ้าทุกคนระลึกถึงความว่า เรามนุษย์ เราพี่น้องเดียวกัน เราจะเข็นฆ่าไปทำไม เรากินกันน้อยแต่เรามีความสุขอะคนหนึ่งมากๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งทุกข์นี่มันเป็นไปได้ไหมมันดีไหม มันไม่ดี เชื่อเหอะไม่มีทางสุข ฉะนั้นอย่าละโมบเอาแต่ได้ ต้องรู้จักแบ่งปัน คำว่ามุทิตานี่สำคัญที่สุด ทำไมบอกพรหมวิหารสี่ค้ำจุนโลกเพราะว่ามีมุทิตา ขาดมุทิตาทุกสิ่งพังหมดโลกสังคม ฉะนั้นก็ นี่ เป็นคำเตือนจากองค์ ท่านปู่พรหม ทำไมเรียกปู่พรหมเพราะท่านเปรียบเหมือนว่าเป็นพ่อเป็นแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ให้เราเป็นผู้เป็นคน ท่านสอนให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขแต่เรา อวดเก่ง สำคัญตนผิด อวด